สวัสดีครับ วันนี้ผมเด็กชายพลวิวัฒน์ศรีสุวรรณ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/1 เลขที่ 30 ครับ วันนี้ผมจะมาสร้างเครื่องวัดความเร็วลมหรือว่าแอโรเวนกันนะครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ก็มาดูที่วัสดุอุปกรณ์นะครับ อย่างแรกนะครับ ฝาขวดน้ำครับ แล้วก็มี เป็น ขวด เป็นถ้วยน้ำ อะไรก็ได้นะครับ ก็ เอามาจากที่เรากินหรือว่าซื้อมาก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับ ก็เป็นขวดน้ำอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็มี เป็นตะเกียบนะครับ ก็เอามาหลายๆชิ้นเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นแผ่นซีดีนะครับ แผ่นซีดีธรรมดาเลยครับ ก็มาดูที่ อุปกรณ์ในการทำก็มีกรรไกรครับ มีคัตเตอร์ แล้วก็มีกาวครับ เราไปดูวิธีการทำโครงของแอโรเวนกันเลยครับ ต่อมานะครับ เราก็ นำ แผ่นซีดีนะครับ มาทำเป็นฐานแล้วก็เอาฝาขวดน้ำนะครับ เจาะรูวางไว้ตรงกลาง แล้วก็แปะกาวให้เรียบร้อย ต่อมาเราก็จะเอาขวดน้ำมาประกบแบบนี้นะครับ เราก็ต้องทากาวก่อน ก็ เราก็เอา ถ้วยหรือว่าแก้วพลาสติกที่เหลือใช้นะครับ แล้วก็เอามาแปะไว้ตรงกาวที่เราทาไว้รอบๆเลยนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็เอาตะเกียบของเรานะครับ มาไขว้แล้วก็ทำเป็นกากบาทแบบนี้นะครับ เอาฝามาประกบแล้วเราก็ทากาวให้เรียบร้อย ก็จะได้ออกมาเป็น แบบนี้ครับ ก็สามารถหมุนได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีต่อไปกันเลยนะครับ ต่อมานะครับ จากที่เราได้ชิ้นนี้กับชิ้นนี้เรียบร้อย เราก็จะมาทำให้ได้เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเราเอาขวดน้ำขึ้นมา ขวดน้ำเหลือใช้นะครับ แล้วก็ตัดตรงนี้ พอตัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ พอได้แบบนี้เราก็เจาะรูสักที่หนึ่งนะครับ จากนั้นล่ะ เราก็ทำให้ได้มา เท่าที่จำนวน แยก4ก็คือ4อันเลยนะครับ จากนั้นเราก็เอามาประกอบนะครับ โดยเสียบเข้าไปในตะเกียบเลยนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ เราก็จะได้เป็น เขาเรียกว่าเป็นที่รับลมนะครับ เราก็ทำมา4อันนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปเลยนะครับ โอเคครับ เมื่อเราประกอบเสร็จแล้วนะครับ ทั้ง 4 ด้าน เราก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปเราก็นำชิ้นส่วนแรกที่เราทำไว้นะครับ ก็เสียบลงไปเลยนะครับ เราก็จะได้ แอโรเวน ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปตกแต่งเราก็ต้องทดลองก่อนว่า มันสามารถใช้งานจริงได้ไหมครับ โดยเราก็ต้องทดลองกับพัดลมนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มจากพัดลมเบอร์ 1นะครับ มันก็สามารถหมุนได้ แต่ตอนนี้ ลมน่าจะยังแรงไม่พอ เรียบร้อย สามารถหมุนได้นะครับ แล้วลองเปิดเบอร์ 2นะครับ แอโรเวนของเราก็จะสามารถหมุนได้ต่อเนื่องขึ้นนะครับ นี่ครับ หมุนเร็ว ต่อมาเบอร์ 3นะครับ ก็จะหมุนเร็วขึ้น ก็ เดี๋ยว ต่อไปนะครับ เราก็จะไปตกแต่งกันเลยนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ